หมุนขวาครับพอใกล้รั้วนะครับเราก็หมุนซ้ายคืนให้หน้ารถเฉียงไปหามุมแหลมนู้นเลยครับมุม45องศาเลยครับ โอเคครับอาจารย์ถอยเลยครับ ถอยหลังมองกระจกซ้ายขวาหรือมองข้ามไหล่ได้ครับไม่ผิดครับมองข้ามไหล่ซ้ายได้ นะครับมองพอท้ายรถเราใกล้ถึงเสาครับเราคืนขวารอไว้เลยครับ รอครับอาจารย์คืนขวารอไว้ครับแล้วก็ออกครับ เป็นเกียร์ที่3ครับยังไม่พ้นครับคืนซ้ายรอเลยครับถอยกลับเป็นเกียร์ที่4ครับรถกระบะ5เกียร์นะ
โอ้ยาก
รถเก๋ง 3เกียร์นะครับ
เข้ามาคิดตรงนี้ยาก
เราดูข้างหน้าครับพื้นที่พอที่จะเลี้ยวออกพ้นแล้วก็ข้างหลัง นะครับพื้นที่พอแล้วก็หมุนขวาเลยครับ ระวังกลวยตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคพอออกพ้นออกมากดหยุดเวลานะครับ ไม่ได้ครับใช่ครับก็เหมือนเนี่ยเหมือนเท้าเราอะครับ ยืนอยู่อะ ครับ มาเก่งมาก
ต้อง4 โมง
อาจารย์ลองทำแบบหยุดหมุนหยุดคืนหน่อยนะครับจะได้ ปึ๊บ หยุดครับปึ๊บ แล้วก็หมุนล้อครับอย่างเงี้ยครับ1คะแนนแล้วนะครับโดนตัดครับ แล้วก็ถอยครับเหมือนกันครับหลักการเดียวกันนะครับมองข้ามไหล่ได้มองกระจกซ้ายขวาได้ครับ หยุดครับหยุดครับเป็นเกียร์ที่2ครับแล้วเข้าเกียร์ออกไปเกียร์ที่3นะครับเนี่ยหยุดหมุนหยุดคืน ออกเลยครับ2คะแนนแล้ว
รถกระบะนะ3 เกียร์ออกได้นะถ้าจอดหมุนอ่ะ มา
ผ่านไหม
แต่มันจะเสี่ยง
แต่เวลาทำให้นักเรียนดูนะครับเราเดี๋ยวไปทำแบบนี้เราต้องแบบมืออาชีพเลยครับแล้วเราเป็นครูฝึกนะครับให้